พี่ซีฟูดสูตรดัง
เอาพูดแล้วอยากไปเที่ยวทะเลเลย
ๆทำไมพี่ไม่ไปเอาโควิด
แบบว่าสิ่งที่อยู่บนทะเลคือเรือใบแต่สิ่งที่อยู่ในใจนั่นคือเธอ
เธอคนไหนเริ่มก่อนดีหลายคนเกิน
เอา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับหรือจะสวัสดีค่ะ
สวัสดี อ๋อหนูเป็นได้สองแบบค่ะ
โอ้หนูเป็นได้สองแบบแล้วครับโอเค แล้วหนูชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อหนูชื่อรวยลี่อะค่ะ
รวยลี่
ค่ะ
แล้วอายุเท่าไหร่
หนูอายุ11เคิงค่ะ
11เคิงไม่น่าจะใช่นะ
อ้าว มันไม่ใช่ตรงไหน
อยู่ป.5 อย่างนี้เหรอ
ค่ะป.5จะป.6แล้ว
จริงเหรอ
พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อบอย
พี่บอย
ใช่พี่บอยเลยนะ เธอชื่ออะไรนะรวยลี่
ค่ะ พี่
เรียกว่า
อย่าเรียกเธอกัน อ่ะฮะแล้ว
อ้าวเราให้เรียกอะไรอ่ะ
ต้องเรียกว่าพี่เอ๊ะ พี่บอยอายุเท่าไหร่
อายุให้เดา
50แหละ
50ที่ไหน60
18ไหม
เออ18
หนูเก่งค่ะไม่ต้องชมขอบคุณมาก
ยังไม่ได้ชมสักคำ
ประมาณ
มันหนีไปแล้ว
พี่ยิงมัน
ยิงอยู่เนี่ย อ้าวหลุดแมปแล้ว
อย่าให้มันรอด
มันรอด อ๋อมันอยู่ข้างบน
พี่บาเล่
เฮ้ย
พี่เล่นไหมสองกอกเลย
เล่นดีเดี๋ยวแป๊บนึงมันดักอยู่
พี่ขอบคุณหนูเดี๋ยวนี้
โอเคขอบคุณมากหนูรวยลี่ อุ้ย
เออบัก
สองบอก
อุ้ยหยอกหยอกหยอก
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปด่าเขาดิเออ
ใช่หรอ
หมอบแล้วข้างบนหมอบแล้วไม่รู้มีกี่ตัว หมอบ
พี่เดใจเย็นก็
แตกแล้วแตกแล้ว
อู้ดู อย่าโหดเลย
หมดตี้หมดตี้ เดี๋ยวพี่หากระเป๋าแป๊บ
พี่มาเอากับหนูก็ได้หนูเดี๋ยวหนูแบกยาให้อย่างเดียว
แล้วแบกใจให้ด้วยได้ปะ
มันมีหลายคนเกินพี่พี่อยู่ได้เหรอ
อ๋อในใจหนูมีหลายคน
<laughs>
งั้นเพิ่มพี่เข้าไปอีกสักคนคงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ถ้าพี่อยู่ได้ก็เออก็ไม่เป็นไรไง
อ๋อ น่าจะอยู่ไม่ได้ว่ะ เพราะหนูใจแคบเกิน หยอกหยอกหยอก แล้วเราชอบวิชาอะไรอ่ะ
ชอบคณิตค่ะเพราะว่าไม่เคยคิดนอกใจ
นี่ เขาบอกว่าเก่งเลขอ่ะให้เรียนคณิตแล้วถ้าอยากได้คู่ชีวิตต้องเรียนอะไร อันนั้นคืออะไรวะในแมปดำๆไม่มีสัญญาณ
พี่มาเอาไอวอล
คืออะไรวะไม่มีสัญญาณ แล้วแบบว่าไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเหรอ
ไม่ค่ะเพื่อนไม่งติดผู้ชาย
เอ้า มันอยู่บ้านหลังคาส้มนั่นไง
อ๋อเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
โอเคโอเคนั่นไง
ไม่ใช่ว่าโอ้ทางนี้แล้ว
ม็อบ
เดี๋ยวหนูทำให้
แตกแล้วเพื่อนมันล่ะ เจอแล้ว
พี่ หนูถามอะไรหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถามพี่แตก
ไม่ได้เอ้าเอ้าเอ้า ใจะเย็นใจะเย็นใจะเย็น
ลาก่อนนะ
แล้วหนูจะยิงมันได้ไหมเนี่ยขอเล่นอีกเกมหนึ่งได้ไหม
ได้เล่นอีกหลายๆเกมเลยล่ะ โอ้โหปาระเบิดอย่างนี้ ยังไงครับตอนนี้ 1-1 นะฮะ 1-1 ของหนูรวยลี่โดนต่อยต่อยไม่โดนยังไงแตก
พี่บอยขออีกเกมหนึ่ง
ขออีกหลายๆเกมก็ได้ พรุ่งนี้ไม่ไปเรียนอยู่แล้วนี่
ไม่พรุ่งนี้ไปซ้อม
หรือว่ารีบนอน
หนูนอนเพิ่งตื่น
อ๋อพรุ่งนี้ไปซ้อมอะไร
แอโรบิก
แอโรบิกเฮ้ยออกกำลังกายสุดยอดเลย
ไม่หรอกถ้าไม่ทำก็ไม่ได้คะแนนพี่ก็ไม่ได้อยากทำหรอกเหนื่อย
เอ้า พี่ไม่ชอบหรอกแอโรบิกแต่เรื่องโรแมนติกนี่ขอให้บอก
พี่ถามอะไรไหม
ถามว่า
คือแบบคุณครูที่โรงเรียนบอกว่าเราจะต้องรักป่าไม้ปลูกป่าไม้เพื่อลดโลกร้อนใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวค่อยไปตอบ
แล้วไงต่อถามแค่นี้ <laughs> นิ่งเลยแสดงว่า คุยกับอีกคนใช่ไหม แบบว่าสายซ้อนหรือเปล่า อาจจะสายซ้อน
อะไรนะเอาใหม่เอาใหม่
ก็เมื่อกี้ถามอะไรโลกลงโลกร้อนเดี๋ยวเราลงก่อน
ถามว่าเราจะต้อง รักป่าไม้ปลูกป่าไม้เพื่อลดโลกร้อนใช่ไหม
อ่า
แล้วพี่รักป่ารักเขาไม่รักเราบ้างเหรอ
ฮันเน่ อ๋อนี่คือถามคือเพื่อจะมาปูมุก
อืมใช่แล้วพี่ก็ เอียงวะ
โอเคโอเค
เอาใหม่นะเอาใหม่นะไออันก่อนตัดออกนะตัดออกนะ
มีอันใหม่ไหมมีอันใหม่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนขอคิดก่อนใจเย็น
จัดไป แต่ว่าถ้ามีต้นไม้นี่พี่จะตัดทิ้งให้หมดเลย
ๆทำไม
จะได้ไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน
อี คือบอกคามึง
แล้วมีคนอ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูจะเป็นคนดูที่เป็นกำลังใจให้พี่
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
ไปเตอร์มันซ้ำหนูแล้วบอกหามึงด้วย
เอาอย่าไปด่าเขาเออ
ขอโทษ
เฮ้ย
พี่
เออเป็นไง
ตาม
พี่ไม่ตายนะเนี่ย
พันยาก็ นี่
เฮ้ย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 กระสุนหมดกระสุนหมด เป็นไงโอ้โหโอ้โหยังไงครับ
เริ่มใหม่กัน เลย
งงครับตอนนี้ งงไหม
ถ้ามันมาข้างหลังเหรอพี่
พี่ก็ตาย
นั่นไงมันมาแล้ว เองกันแหละ
เมื่อกี้กระตุกเมื่อกี้กระตุกสวย
เอาไลท์ไปเลย พี่ซีฟูดสูตรดัง
เอาพูดอยากไปเที่ยวทะเลเลย
ๆทำไมพี่ไม่ไปเอาโควิด
แบบว่าสิ่งที่อยู่บนทะเลคือเรือใบแต่สิ่งที่อยู่ในใจนั่นคือเธอ
เธอคนไหนเริ่มก่อนดีหลายคนเกิน
เอามีคนเดียวแหละ อันนี้ก็อย่าถามต่อดิ
คนเดียวนี่ตีละคนใช่ไหม
ไม่ใช่โอ้ย
เก่งสุดแล้วเมื่อกี้
พี่รักแฟนพี่คนเดียว
แฟนแฟนฮาตาลีเหรอ
ใช่ แบบว่าแฟนอะคือพัดลมแต่ภาษาผมคือคุณนะ
พี่จะต้องเตาะคนมาเยอะใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โห หนูรู้จักทักษะการเล่นคำคมของพี่แล้วพี่จะต้องเตาะมาอย่างน้อย
อ๋อพี่ประสบการณ์เยอะ มันอย่าเรียกว่าตอดิเออเรียกว่าพบปะผู้คน
เออ พี่ไปชุบหนูก็ได้
เออว่านี่มันหมวดธรรมดาลืมไป
พี่รู้ไหมหนูลูกใคร
ลูกใครอ่ะ
ลูกสะใภ้แม่เธอหรือเปล่า
ฮันนะ สุดยอดไปเลย
พี่ว่าหนูหน้าหม้อไหม
โอ้หน้ากะละมังเลยแหละ <laughs> หยอกหยอก
พี่อยากรู้ป่ะหนูหน้าหม้อเพื่อล่อพี่คนเดียวนั่นแหละ
เอ้าไปเรื่อยแล้ว
ไปไหนไปหอดูดาวได้ไหม
ไปเรือนหอเราเลยก็ได้
เอ้ย พี่คนพี่
เฮ้ยไหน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 
ว่า คน คนนี่หนูไม่มีปืนฉันเอ้ามันไม่เห็นหนูปะ เอาข้างนอก
ไหนวะ
ตั้งไอวอลแล้ว
แตก
เออมันต้องอย่างนี้ทีมเวิร์กที่ดี
แล้วมีคนที่แอบชอบไหม
พี่ไงอุ๊ย
เฮ้ยบ้าหรือเปล่า พงมาพี่เลยเขินนั้นเนี่ย แต่ดูทรงหนูนี่น่าจะมีหนุ่มๆเยอะนะเนี่ย
ทำไม
แบบในเกมอ่ะ
ทำไม
ไม่มีมาเล่นด้วยเหรอ
ไม่เขาเล่นกับเมียเขาอยู่เพราะหนูเป็นชู้เอ้ยไม่ใช่
เอ้า ไม่ได้ชู้ธรรมดาด้วยนะ
ชู้ยังไง
ชู้แต่เธอไม่รอบชอบแต่เธอไม่รู้
มาวะมาวะต้องมาอีกมุกแล้วแหละต้องมาอีกมุกแล้วแหละ
อ่ะต้องมาอีกมุกแล้วแหละ เอาอะไรเยอะแยะวะ
เออขอโทษสั้นๆนะเออขอโทษ
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาเข้าใจ
<laughs>
แล้วจะนอนกี่โมง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คิดว่าจะโม่เอ้ยจะพบปะผู้คนเหมือนพี่นั่นแหละ
เอาคำไปใช้เฉย
ก็ดูเป็นคนสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยน
ลา
ไม่พูดคำหยาบ
ลา
ใช่
เห็นเข้ามานี่ด่าเขาเต็มๆเลยเวลาโดนเขายิงอ่ะ
หนูไม่ได้ด่ามันเป็นการแบบอุทานแบบตกใจไงพี่
อ๋อ
หนูด่าได้ยังหนูยังไม่ด่าเลย
โอเคโอเค เราแบบว่ามีวิชาที่ไม่ชอบไหม
อืม ถ้าจะถามแบบนี้ต้องถามว่าชอบวิชาไหนดีกว่าพี่
ก็ชอบคณิตไง
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษลืมลืมลืมเอาใหม่เอาใหม่ วิชาที่ไม่ชอบอ๋อ
หรือว่าชอบวิชากี่วิชา ชอบแค่คณิตเหรอ
ไม่
ชอบอังกฤษด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ พี่รู้ได้ไง
เดาดิ จะรู้ได้ไงก็ต้องเดา
เออหนู นึกว่าพี่จะเล่นมุกก็ไม่ชอบแล้ว
เอา ต้องเล่นทุกๆมุกเลยเหรอ
ใช่พี่ต้องแบบ
<laughs> เอาใช่เหรอ
คิดค้นมุกมาให้แบ่งดูไปใช้
งั้นภาษาอังกฤษเขาไว้ทำอะไร
ก็เอาไปเรียนไงพี่
ไม่ภาษาอังกฤษเอาไว้บอกทักแต่ถ้าภาษารักเอาไว้บอกเธอ
พี่มีตัว
ไหน
นั่นไงนั่นไงมันยิงเราอยู่นะ
เต็มเลย เอ้า
เรียนก่อนวัยรุ่น
มันเห็น เฮ้ยโคตรคม ชุบได้นะมันอยู่โคตรไกล แต่มันกำลังวิ่งมาละ
ได้ได้ได้ เออปล่อยมันวิ่งมามันไม่รู้ซะแล้ว
อ๋อมันไม่รู้ซะแล้ว
รู้ซะแล้วว่าหนูยิงไก่ขนาดไหน
เอา
พี่โอ้ซ้ายลอยเดี๋ยวหนูลอยเอง
มันยิงกันอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ตั้งนาน เดี๋ยวหนูลอยเดี๋ยวหนูลอย มันต้องตั้งมันตั้งมันตั้ง
หลบไว้หลบไว้ เอาแล้วครับตอนนี้ยังไงครับ
พี่เราต้องหนีก่อนเราต้องไปตั้งหลักเอ้ยไม่ได้หนีดิต้องถอยไปตั้งหลักขอตั้งหลัก
โอเค ไปละ
ไม่ดาว ไม่ดาว
พี่ส่งอ้าว
ตั้งหลัง
ข้างหลังมันมาแล้ว
โอ้ยน้อง พี่สู้สู้ เออ
เฮ้ยโอเคกำลังใจมาเต็ม
สู้สู้ครับสู้สู้
โอเคครับโอเค
เออเฮ้ยพี่ได้เลย มาว่ะมาว่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
แล้วพี่ไม่มีปืนชาร์จเหรอ
ไม่เป็นไรนี่ไงปืน VSS ชาร์จได้
โอเค หนูเชื่อใจพี่ฮึดสู้
เป็นไงครับเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ
อืออือ โหดจัดเลยโหดจัดเลย
มีคนแอบตามมาว่ะ เฮ้ย
ลอย
หมอบสักทีสวย โอ้โห มันมีอีกที่หนึ่งอ่ะดูดิ ยิงให้หน่อย
พี่สู้
พี่สู้อยู่พี่สู้อยู่โอ้โหมันตั้งวงอ้าว
ๆพี่ต้อง เอื้อ
วงนี้นี่มีทุกคนใช่ไหม <laughs> โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ